เสียงร้องไห้ของทารกอายุ 6 เดือน หลังประตูที่ถูกล็อกตายจากด้านนอก มันมีราคาเท่าไหร่ ที่จังหวัดน่าน กลางวันแสกๆ บานประตูไม้เก่าถูกบิดด้วยแม่กุญแจเหล็กจากข้างนอก ข้างในนั้นไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นเสียงของเด็กทารกวัย 6 เดือน กับผู้หญิงชราอีกหนึ่งคน ยายกับหลาน มันไม่ใช่การถูกขัง 6 เดือนอย่างที่ข่าวพาดหัวผิดๆ แต่มันคือการขังเด็กอายุ 6 เดือน นานหลายชั่วโมง จนชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านทนไม่ไหว ต้องช่วยกันงัด พังแม่กุญแจนั้นเข้าไป ภาพที่เห็นคือความหวาดกลัวในตาของคนแก่ และเสียงร้องจนแทบจะหมดแรงของเด็กที่ยังพูดไม่ได้ นี่คือฉากจบของเหตุการณ์ แต่จุดเริ่มต้นของมันราคาถูกกว่าที่เราคิด เงิน 5,000 บาท ลูกสาวของผู้หญิงชราคนนั้นกู้เงินนอกระบบมา 5,000 บาท สัญญาลูกผู้ชายตกลงกันว่าจะผ่อนจ่ายวันละ 300 บาท เป็นเวลา 20 วัน เธอจ่ายไปแล้ว 11 วัน จ่ายไปแล้ว 3,300 บาท จนถึงวันที่ 12 เธอขาดส่ง 1 งวด 300 บาท และราคาของ 300 บาทที่ขาดไปในวันนั้น คืออิสรภาพของแม่และลูกของเธอที่อายุเพียง 6 เดือน นี่ไม่ใช่การทวงหนี้ นี่คือการยึดประกันด้วยชีวิต ชายวัย 36 ปี จากสุโขทัยคือคนที่เดินทางข้ามจังหวัดมาประกอบธุรกิจนี้ เขาคือเจ้าหนี้ เขารู้ว่าลูกหนี้ไม่อยู่บ้าน แต่เขารู้ว่าใครอยู่ในบ้าน การสืบสวนของตำรวจภูธรภูเพียง ประสานกับสืบจังหวัด และสืบภาค 5 เริ่มไล่กดดัน นี่ไม่ใช่คดีเล็กน้อย การขังคนแก่กับทารกมันจุดไฟบางอย่างในระบบ ผู้ต้องหาหนีออกนอกพื้นที่ แต่แรงกดดันทำให้เขาต้องย้อนกลับมามอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรภูเพียง คำให้การของเขาเรียบง่ายและเย็นชา เขายอมรับว่าปล่อยเงินกู้จริง แต่เขาปฏิเสธ เขาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนล็อกบ้านหลังนั้น นี่คือจุดที่ความจริงเริ่มทำงานหนักขึ้น เมื่อคำให้การสวนทางกับแม่กุญแจที่ถูกงัดออกมา กฎหมายพยายามแยกย่อยอาชญากรรมนี้ออกเป็น 6 กระทง ปล่อยเงินกู้โดยไม่รับอนุญาต เรียกดอกเบี้ยเกินกฎหมาย ประกอบธุรกิจทวงหนี้โดยไม่จดทะเบียน ทวงหนี้ด้วยการข่มขู่ บุกรุกเคหสถาน และขู่เข็นทำให้ผู้อื่นกลัว กฎหมายมองเห็น 6 การกระทำ แต่เหยื่อมองเห็นการกระทำเดียว เรามักจะถามว่าคนเราสิ้นหวังแค่ไหนถึงต้องกู้เงิน 5,000 บาทด้วยดอกเบี้ยที่โหดร้ายขนาดนี้ แต่คำถามที่เราไม่ค่อยกล้าถามคือ คนเราต้องมีสภาพจิตใจแบบไหนถึงใช้ทารก 6 เดือนเป็นเครื่องมือทวงเงิน 300 บาท มันไม่ใช่เรื่องของความโลภที่อยากได้เงินคืน แต่มันคือการแสดงอำนาจ คือการส่งสารว่าฉันทำได้ นี่คือการข่มขวัญที่เด็ดขาดที่สุด คือการบอกว่ากฎของฉันอยู่เหนือกฎหมายและอยู่เหนือความเป็นมนุษย์ ระบบเงินกู้นอกระบบไม่ได้ทำงานด้วยตัวเลข มันทำงานด้วยความกลัว มันไม่ได้เติบโตจากดอกเบี้ย มันเติบโตจากความสิ้นหวังของคน และเมื่อความสิ้นหวังของฝ่ายหนึ่งมาเจอกับความไร้ความปราณีของอีกฝ่าย เหตุจึงเกิด ชายจากสุโขทัยคนนั้นอาจจะเป็นแค่ฟันเฟืองตัวหนึ่ง เขาอาจจะมีเจ้าหนี้ของเขาอีกทอดหนึ่ง เขาอาจจะถูกบีบมา หรือเขาอาจจะเป็นผู้ล่าโดยสันดาน แต่เหตุปัจจัยมันไม่สนใจว่าใครเป็นคนดีหรือคนเลว มันสนใจแค่ว่าเมื่อเหตุพร้อม ผลก็ต้องเกิด ความยากจนคือเหตุหนึ่ง การขาดเงิน 300 บาทคือเหตุหนึ่ง การตัดสินใจล็อกประตูคือเหตุหนึ่ง เสียงร้องของทารกคือผล แม่กุญแจที่ถูกงัดคือผล และ 6 ข้อหาก็คือผล คดีนี้กำลังเดินหน้าไปในชั้นศาล ข้อเท็จจริงจะถูกนำเสนอ หลักฐานจะถูกตรวจสอบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่กฎหมายอาจจะสื่อไปไม่ถึง คือความรู้สึกของยายคนนั้นที่ต้องนั่งฟังเสียงหลานร้องไห้ โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากรอความช่วยเหลือจากข้างนอก และคำถามที่ยังค้างอยู่ในสำนวนการสอบสวน ท่ามกลางหลักฐานจากชาวบ้าน ท่ามกลางแม่กุญแจที่ถูกทำลาย ผู้ต้องหายังคงยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่ได้ล็อก แล้วใครทำหรือประตูบานนั้นมันล็อกตัวมันเอง การออกหมายจับตำรวจระดับนายพลไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน แต่การออกหมายจับซ้ำซ้อนในคดีที่ควรจะเป็นคดีเดียวกัน โดยใช้บัญชีม้าชุดเดิม 6 บัญชี นั่นไม่ใช่ความผิดพลาด นั่นคือการออกแบบ นี่คือเสียงจากรายการมันต้องมีเหตุเกิดช่องคนใฝ่ธรรม ภาพที่คนเห็นในวันนั้นคือชายร่างท้วม ผิวเข้ม ในชุดซาฟารีสีอ่อน คนที่ทั้งประเทศรู้จักในชื่อบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล เขากำลังเดินเข้าไปในกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือตำรวจไซเบอร์ แต่เขาไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อจับใคร เขาไปที่นั่นเพื่อร้องเรียน สิ่งที่เขาถือในมือไม่ใช่กุญแจมือ แต่เป็นเอกสารปึกหนึ่งที่ชี้ว่าเขากำลังถูกเลือกปฏิบัติ นี่คือจุดที่เรื่องเล่าทั่วไปจะถามว่าเขาผิดจริงหรือไม่ แต่คำถามนั้นผิวเผินเกินไป คำถามที่ลึกกว่าคือ เมื่อเครื่องจักรแห่งกระบวนการยุติธรรมเริ่มทำงานอย่างบิดเบี้ยว มันกำลังรับใช้ใคร บิ๊กโจ๊ก อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยืนอยู่ตรงหน้าสื่อ และพูดในสิ่งที่น่าสนใจที่สุด เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้ทำ เขาพูดว่า ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ผิด แต่ผมต้องการมาตรฐานเดียวกัน คำว่ามาตรฐานเดียวกันเป็นคำที่อันตรายที่สุดในวงจรนี้ สิ่งที่เขาอ้างว่าเกิดขึ้น คือการใช้บัญชีม้า 6 บัญชีที่เกี่ยวพันกับเว็บพนัน เป็นเหตุในการตั้งคดีซ้ำซ้อน แยกกันทำในหลายท้องที่สน.ทุ่งมหาเมฆสน.เตาปูน ทั้งที่โดยหลักการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 19 และพ.ร.บ.ป.ป.ช.มาตรา 30 มันคือการกระทำต่อเนื่องกรรมเดียวต้องรวมเป็นคดีเดียวทำไมต้องแยกคดี ทำไมต้องทำให้มันซ้ำซ้อน ในโลกของคดีความ การมีบาดแผลเดียวกับการมีบาดแผลนับสิบให้ความรู้สึกต่างกัน การแยกคดีคือการสร้างบาดแผลใหม่จากแผลเดิม เพื่อให้ดูเหมือนว่านี่คืออาชญากรต่อเนื่อง เพื่อให้การออกหมายจับครั้งใหม่มีน้ำหนักเพียงพอ และที่สำคัญเพื่อให้การสั่งไล่ออกจากราชการมันง่ายขึ้นบิ๊กโจ๊กอ้างว่าพนักงานสอบสวนจงใจไม่แจ้งศาลว่าผู้ที่กำลังจะถูกออกหมายจับเป็นนายตำรวจระดับสูง นี่คือการออกแบบหรือคือความตั้งใจ แต่เหตุปัจจัยที่น่าขนลุกกว่านั้น คือเวลาสำนวนคดีของเขาถูกเก็บไว้ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินานถึง 290 วัน ใน 290 วันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง อะไรที่ควรจะถูกส่งไปป.ป.ช. กลับถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก แต่ในขณะเดียวกันเขากลับชี้ให้เห็นว่าคดีของบิ๊กต่อถูกส่งไปยังป.ป.ช. ด้วยความเร็วที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ใน 290 วันแห่งความเงียบ ความเงียบนั้นคือการต่อรอง คือการคานอำนาจ หรือคือการรอเวลาให้ทุกอย่างสุกงอม เมื่อคนล่ากลายเป็นผู้ถูกล่า สิ่งที่เขารู้ดีที่สุดคือวิธีการล่า เขาไม่ได้สู้ด้วยความบริสุทธิ์ เขาสู้ด้วยกระบวนการ และนี่คือความจริงที่อึดอัดที่สุด เขาไม่ได้โจมตีแค่คนที่ทำคดีเขา แต่เขากำลังตั้งคำถามกับทั้งระบบ เขาพูดออกมาดังๆว่า มีตำรวจบางส่วนยังคงรับผลประโยชน์จากเว็บพนันเหล่านั้น นี่คือการบอกว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่เขาที่เล่น ความจริงไม่ได้โหดร้าย แต่ความจริงมันแค่เป็นเช่นนั้น ระบบที่ควรจะตรวจสอบคนอื่น กลับไม่สามารถตรวจสอบกันเองได้ หรือที่แย่กว่านั้น มันกำลังตรวจสอบกันเองด้วยวิธีนอกกฎหมาย เมื่อผู้รักษากฎหมายใช้กฎหมายเป็นอาวุธเพื่อจัดการกันเอง สิ่งที่พังทลายไม่ใช่แค่ตัวบุคคล แต่คือความเชื่อมั่นทั้งหมดที่ประชาชนเคยมีต่อคำว่าความยุติธรรม เรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องของบิ๊กโจ๊กแต่เป็นเรื่องของมาตรฐานที่เขาเรียกร้อง มาตรฐานที่ถ้ามันมีอยู่จริงตั้งแต่แรก เรื่องทั้งหมดนี้อาจจะไม่ต้องเกิดขึ้นเลย ไม่ว่ากับเขาหรือกับใครก็ตามคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าใครจะถูกจับหรือใครจะถูกย้าย คำถามคือเมื่อมาตรฐานเดียวที่ทุกคนมีเหมือนกัน คือการไม่มีมาตรฐาน แล้วอะไรคือสิ่งที่ค้ำยันสังคมนี้ไว้ แสงสปอตไลท์สาดจับไปที่ใบหน้าของเด็กสาวคนหนึ่ง บนเวทีที่ควรจะเฉลิมฉลองความงามและอนาคต น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม แต่เสียงที่เปล่งออกมาไม่ได้พูดถึงความฝัน มันคือเสียงที่กำลังปลุกอดีต Chouly Lourhes ผู้เข้าประกวดมิสทีนกัมพูชา 2025 ยืนอยู่ตรงนั้นในวินาทีที่สำคัญที่สุดของเธอ และเธอกำลังใช้มันเพื่อประกาศสงคราม Thailand start the War ประเทศไทยเป็นผู้เริ่มสงคราม คำพูดนี้ไม่ได้ลอยอยู่ในอากาศ มันถูกยิงตรงมายังประเทศเพื่อนบ้าน ถูกบันทึกโดยกล้องทุกตัว และถูกส่งต่อไปในเสี้ยววินาที นี่ไม่ใช่การประกวดนางงามอีกต่อไป นี่คือการเปิดฉากละครแห่งความทรงจำ เธอร้องไห้ เธอพูดถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2025 เธอพูดถึงสถานที่ที่ชื่อหมู่บ้านเปรยจันท์ เธอกล่าวหาว่าทหารไทยละเมิดข้อตกลงสันติภาพ และยิงใส่พลเรือนชาวกัมพูชา เธอย้อนอดีตไปไกลกว่านั้น เธอกล่าวหาว่าไทยยิงทำลายปราสาทพระวิหาร ในหน้าสื่อของฝั่งไทยวันที่ 14 พฤศจิกายน ไม่มีรายงานการปะทะ ไม่มีสงครามที่ถูกประกาศ ชื่อของหมู่บ้านเปรยจันท์แทบไม่มีใครรู้จัก ความจริงในโลกแห่งข้อเท็จจริง มันเงียบ แต่บนเวทีนั้น ความจริงของชูรี ลอเฮิร์สดังกว่า เธอกำธงชาติกัมพูชาไว้ในมือ สลับเสียงสะอื้นกับการยกย่องผู้นำของเธอในฐานะผู้สร้างสันติภาพ และปิดท้ายด้วยประโยคที่ว่า เราไม่ต้องการสงคราม เราต้องการสันติภาพ สันติภาพที่เพิ่งถูกนำหน้าด้วยคำว่า สงคราม นี่คือความจริงที่อึดอัดที่สุด เวทีประกวดความงามไม่เคยไร้เดียงสา มันคือเครื่องมือ มันคือเวทีแสดงสัญลักษณ์ และคืนนั้นมันถูกใช้เป็นอาวุธ สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่สิ่งที่เธอพูด แต่อยู่ที่ทำไมเธอถึงพูด ทำไมเด็กสาวคนหนึ่งถึงเลือกที่จะแบกรับวาระแห่งชาติที่หนักอึ้งขนาดนี้ไว้บนบ่า ทำไมเธอถึงเลือกใช้ประวัติศาสตร์บาดแผลเป็นบทสุนทรพจน์ เพราะเธอกำลังพูดในสิ่งที่คนจำนวนมากอยากได้ยิน นี่คือ Soft Power ในด้านที่มืดที่สุด มันไม่ใช่การส่งออกวัฒนธรรม แต่คือการส่งออกเรื่องเล่าชาตินิยม มันคือการปลูกฝังความทรงจำที่เจ็บปวดลงในคนรุ่นใหม่ คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่ารัฐบาลกัมพูชามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ คำถามอยู่ที่ว่าอะไรที่ทำให้สังคมหนึ่งยังคงต้องการศัตรู อะไรที่ทำให้ประวัติศาสตร์บาดแผลระหว่างพรมแดนยังคงถูกส่งต่อเหมือนมรดกที่ต้องชำระแค้น ในขณะที่ฝั่งไทยกำลังเดือดดาลในโซเชียลมีเดียว่าไทยไม่เคยเริ่มสงคราม ฝั่งกัมพูชาเธอกลายเป็นวีรสตรี และที่ตอกย้ำความจริงอันน่ากระอักกระอ่วน เธอชนะการประกวด มงกุฎถูกสวมลงบนศีรษะของเธอในคืนนั้น มันคือการรับรองว่าเรื่องเล่าของเธอเป็นฝ่ายชนะ ไม่ใช่ชัยชนะของความงาม แต่เป็นชัยชนะของวาทกรรม นี่ไม่ใช่ดราม่าระหว่างประเทศ นี่คืออาการของโรคที่ฝังลึก โรคแห่งความทรงจำที่ถูกเลือกปฏิบัติ โรคแห่งความเกลียดชังที่รอวันปะทุ เราไม่ได้กำลังสู้กับชูรี ลอร์เฮิร์ส เรากำลังสู้กับเหตุปัจจัยที่สร้างเธอขึ้นมา สุนทรพจน์นั้นจบลงแล้ว แสงไฟบนเวทีดับไปแล้ว แต่คำว่าสงครามที่ถูกจุดขึ้นบนเวทีแห่งความงาม มันยังไม่ดับ มันกำลังเดินทางข้ามพรมแดน ผ่านหน้าจอโทรศัพท์ทุกเครื่อง มันกำลังรอเชื้อไฟกองต่อไป และมงกุฎที่เธอกำลังสวมอยู่ ก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่หนักที่สุดที่เธอต้องแบกรับไปตลอดชีวิต คุณอาจไม่เคยได้ยินชื่อ สุรสิทธิ์ นิธิวุฒิวรักษ์ ชื่อนี้ไม่ได้อยู่ในพาดหัวข่าว ไม่ได้อยู่ในการอภิปรายสำคัญ ชื่อนี้เป็นเพียงชื่อหนึ่งในเอกสารที่รอเวลา จนกระทั่งคืนวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ชื่อของเขาจึงเริ่มมีความหมาย ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เขาทำ แต่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนอีกคนหนึ่งพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์วัย 91 ปี อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ถึงแก่อนิจกรรม ตามรายงานข่าว สาเหตุคือโรคชรา การจากไปในวัย 91 ปี ไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจ มันคือสัจธรรม คือการเดินทางตามธรรมชาติของชีวิต ผู้คนโพสต์อาลัย พรรคการเมืองแสดงความเสียใจ ครอบครัวเตรียมจัดงานศพ ทุกอย่างคือขั้นตอนปกติของความสูญเสีย แต่ในการเมืองไม่มีอะไรเป็นเพียงเรื่องธรรมชาติ โดยเฉพาะเมื่อความตายสร้างความเปลี่ยนแปลงพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินทร์ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุคนหนึ่ง เขาคือสสบัญชีรายชื่อ และการเสียชีวิตของเขาสร้างที่ว่างในระบบบัญชีรายชื่อ ที่ว่างไม่สามารถคงอยู่ได้นาน มันคือกลไก มันคือตัวเลข เมื่อลำดับหนึ่งหายไป ลำดับถัดไปต้องถูกเลื่อนขึ้นมาแทนที่ โดยอัตโนมัติ โดยทันที ไม่จำเป็นต้องรอให้พิธีศพเสร็จสิ้น ไม่จำเป็นต้องรอให้ความโศกเศร้าจางหาย นี่คือจุดที่ชื่อของสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรักษ์ปรากฏขึ้น ผู้สมัครลำดับที่ 43 นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรม ไม่มีอาวุธ ไม่มีการต่อสู้ อาวุธเดียวที่ทำงานในเรื่องนี้คือเวลา และเครื่องลงโทษที่ทรงพลังที่สุด คือการรอคอย ลองนึกภาพการเป็นลำดับที่ 43 คุณไม่ได้อยู่ในสภา คุณเป็นเพียงตัวสำรอง สถานะของคุณคือการรอคอยความเปลี่ยนแปลง รอการลาออก รอการยุบพรรค รอการตัดสิทธิ์ หรือรอการหมดอายุขัยของคนข้างหน้า นี่คือความจริงที่น่าอึดอัดของระบบ ระบบที่การสูญเสียของคนหนึ่งคือโอกาสของอีกคนหนึ่ง มันไม่ใช่เรื่องดีหรือเลว มันเป็นเพียงกลไก วันที่ 29 ตุลาคม คือวันที่พลตำรวจโทวิโรจน์สิ้นสุดการเดินทาง และในวินาทีเดียวกันนั้นเอง มันคือวันที่สุรสิทธิ์เริ่มต้นการเดินทางของเขาในสภา เรากลับไปดูผู้จากไป เขาถูกจดจำในฐานะผู้ใหญ่ที่เมตตา นายก่อแก้วพิกุลทองโพสต์ถึงท่านว่า เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือมาก เมตตาคอยแนะนำเรื่องกฎหมาย เขาเป็นอดีตนายตำรวจมือปราบ เป็นหัวหน้าพรรคในยุคที่การเมืองถูกแช่แข็ง 2557 ถึง 2562 เขาประคองพรรคผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่สุดท้ายสิ่งที่พ่ายแพ้ไม่ได้คือกาลเวลา ในขณะที่เสียงสวดอภิธรรมยังไม่ทันเริ่ม กลไกของรัฐสภาก็เริ่มทำงานแล้ว ชื่อของวิโรจน์ถูกลบออกจากสถานะสสชื่อของสุรสิทธิ์ถูกเตรียมการเพื่อใส่เข้าไปแทน นี่คือความโหดร้ายของระบบ มันไม่สนใจความเมตตา ไม่สนใจคุณงามความดี มันสนใจแค่สถานะและลำดับ การเสียชีวิตด้วยโรคชราในวัย 91 ปี มันคือเหตุการณ์ หรือมันคือเหตุปัจจัย มันคือการสิ้นสุด หรือมันคือการเปิดทาง ถ้าพลตำรวจโทวิโรจน์ไม่เสียชีวิตในคืนนั้น สุรสิทธิ์ก็ยังคงเป็นลำดับที่ 43 นี่คือความสัมพันธ์ที่ถูกผูกไว้ด้วยกฎเกณฑ์ ไม่ใช่ด้วยความรู้สึก มันต้องมีเหตุเกิด และในกรณีนี้เหตุคือความชรา แต่ผลคือการสืบทอดอำนาจ เป็นความจริงที่เยือกเย็นว่าในโลกของการเมืองไม่มีที่ว่างสำหรับความว่างเปล่า ทุกตารางนิ้วที่ถูกเว้นว่างจะต้องมีคนเข้ามาเติมเต็ม ไม่มีใครผิดในเรื่องนี้พลตำรวจโทวิโรจน์ก็ใช้ชีวิตมาจนสุดทาง สุรสิทธิ์ก็เพียงรอคอยตามกติกา แต่ระบบที่ออกแบบมาเช่นนี้ มันกำลังบอกอะไรเรา มันบอกว่าทุกตำแหน่งมีราคา และบางครั้งราคานั้นก็คือชีวิตของคนอื่น แม้ว่าจะเป็นชีวิตที่ดับลงตามธรรมชาติก็ตาม คำถามจึงไม่ใช่ว่าใครเสียชีวิต แต่คำถามคือเมื่อมีคนเสียชีวิต ใครคือคนถัดไป และเมื่อชื่อของสุรสิทธิ์ถูกขยับขึ้นมาที่ว่างของลำดับที่ 43 ก็ว่างลง และชื่อของลำดับที่ 44 ก็ถูกขยับเข้ามาไกลขึ้นอีกหนึ่งก้าว การรอคอยครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในความเงียบ